สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ของอำเภอนาเยียนะคะเมื่อนี้พี่น้องค่ะ ออเดอร์ข่าวรับหน้าสวนนะคะสองร้อยกอค่ะพี่น้องคะเพิ่งขุดได้ประมาณแปดสิบกอนะคะมื้ออื่นก็จะขุดอีก พี่น้องคะ มารับหน้าสวนนะคะมีราคาตั้งแต่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคา ขั้นต่ำค่ะพี่น้องคะเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่น้องคะขึ้นอยู่กับขนาดของกอนะคะพี่น้องคะราคานะคะเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบ ต้นนี้เตรียมขึ้นรถค่ะปลายทางจังหวัดสุโขทัยค่ะพี่น้องคะมื้ออื่น จักจะขุดท่านบ่ท่านค่ะพี่น้องคะ สองร้อยกอ
รับสมัครนำแน่ที่
รับสมัครคนงานพี่น้องค่ะ บ่แม่นเอาว่ามือละเมาเด้อพี่น้องบ่เอา
หญิงก็ได้ชายก็ดีกระเทยยิ่งดี
นะคะพี่น้องคะสามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะทางสวนขายยังมีหลายค่ะพี่น้องค่ะยังมีอีกเยอะนะคะตั้งนั้นก็ขุดบ่ทันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยังมีอีกหลายค่ะพี่น้องคะสามารถสั่งจองเข้ามาได้พี่น้องจะเดินทางมารับหน้าสวนนะคะโทรล่วงหน้าค่ะพี่น้อง มาแบบจู่โจมทางสวนบ่รับเด้อค่ะพี่น้องเมื่อยแห้งบ่ไหว มาจู่โจมแห้งเมื่อนี้ขนาดเพิ่นสั่งล่วงหน้าไปสองมื้อแล้วเด้พี่น้อง โอ้ยเจอฝนตก บัดที่นี้มาขุดแล้วเหนียวเป็นเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ หัวกะยอง คำกับคำละพี่น้องเนี่ยพี่น้องงามงาม อ่อนซ้อนมาอ่อนซ้อนน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยงามแฮง หนึ่งกล่องมียี่สิบสองหลุมปลูกนะคะในราคา หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ เก็บปลายทางบ่บวกเพิ่มนะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีฝรั่งมาพร้อมพี่น้องคะ คนงานต่างดาวพี่น้อง
โอ้ย
เบิ่งค่ะขากติละฝรั่งอีดีเด้พี่น้อง
ฝรั่งค่ะฝรั่งเหลืองไปเบิด
หาเงินค่าเครื่องมื้อนี้ไปอัดคันแท้มา
ตกเครื่องพี่น้องเอ้ย
ตกเครื่องเงินค่าเครื่องบ่มี มาขุดค่ารับจ้างค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ็ดไฟเลย
ลูกลิโกบ่
อืม
ลิโกสองค่ะพี่น้อง <laughs> มันคำล่ะพี่น้องแก้เมื่อยนะจักหน่อยตรงหัวค่ะ เบิดมือ
โอ้ยลิโกคุณค่ะ
เบิดมือค่ะพี่น้องค่ะขุดค่ะพี่น้องเมืองติลา แปดสิบกอก็บ่แม่นอีหลาเด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อยเมื่อย
ลงไปแล้วรอบนึง
แต่ว่าส่งออเดอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะใส่บรรจุกล่องนะคะตอนนี้รับหน้าสวนค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องสามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ย้ำค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด นะคะ พี่น้องไปบ่ถูกนะคะโทรหาได้เลยพี่กัดนะคะพี่พี่น้องคะพี่กัด หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยียค่ะหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาเยียนะคะพี่น้องค่ะไปบ่ถูกนะคะโทรหาได้เลยทางสวนยินดีบริการค่ะพี่น้องค่ะเน้นคุณภาพมากด้วยปริมาณค่ะ ต้องสวนข่านาเยียนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องมาเบิ่งทีละขนาดรับหน้าสวนเด่นนี้ ตะล่ำตุนใหญ่ๆนอนใหญ่ๆเพิ่นมาแต่สุโขทัยพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนขนาด พี่น้องคะมีข่าวดีค่ะสำหรับใบคานะคะใบคาล่ำคานะคะเอาไปตากแดดให้แห้งหั่นเป็นฝอยค่ะพี่น้องค่ะ มีรับซื้อนะคะกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แห้งๆกรอบๆนะคะพี่น้องค่ะกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ขาทุกชนิดบอกไปเลย
พี่น้องสนใจนะคะ
ขาทุก
สามารถ เอามาขายให้ได้นะคะทางสวนค่ะรับซื้อนะคะ รับซื้อนะคะช่วงนี้ยังรับซื้ออยู่ค่ะ ถ้าเศร้ารับซื้อนะคะทางสวนจะบอกอีกเทื่อนึงนะคะช่วงนี้รับซื้อนะคะพี่น้อง มีเอามาขายได้เลยนะคะกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ จะเป็นใบคาแห้งหั่นเป็นฝอยนะคะพี่น้องค่ะทางสวนรับซื้อค่ะ ยังมีหลายนะคะคาเกษตรแดนใหญ่ของอำเภอนาเยียค่ะพี่น้องค่ะสามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์ค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง ศูนย์ สาม หก แปด ค่ะ พี่น้องซื้อไปแล้วนะคะบ่เข้าใจนะคะหรือว่าพี่น้องมีปัญหาในเรื่องของการปลูกค่ะพี่น้องค่ะทางสวนยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทางสวน บริการคำปรึกษาค่ะพี่น้อง บ่ขี้ถี่ความรู้ค่ะพี่น้องเพราะว่า เอาประสบการณ์จากของค่ะพี่น้องเว้าสู่กันฟังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะพี่น้องค่ะ บ่ขี้ถี่ขี้เหนียวนะคะพี่น้องค่ะ ขายค่ะกับบ่ขี้ถี่ราคาค่ะ รับหน้าสวนไปเลยค่ะเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบกอบักใหญ่ พี่น้องเบิ่งข้ามบักใหญ่ติล่ะ ค่ำละมื้อนี้พี่น้องสงสัยสิได้จ่ายค่าโอบ่จ๊ะ
เอาจูบหนึ่ง
ดึงก็สิบ่ขึ้น สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขออนุญาตจบไปเพียงแค่นี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ